สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมโค้ชไมเคิลเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปลองใช้งานเจ้าเครื่องดูดฝุ่น SEA ยี่สิบ กัน คอนเซปต์ในการใช้งานเครื่องนี้ค่อนข้างง่ายครับ มีแค่ สาม ขั้นตอนเท่านั้น ก็คือเสียบ กด และดูดครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ เสียบเข้าไปครับ ขั้นตอนที่สอง กดครับ หลังจากนั้นดูดได้เลยครับ อยากเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าวิธีการใช้งานจริงๆนั้นจะเป็นยังไง ตามไปดูกันเลยครับ ครับ มาเริ่มกันที่หัวแรกนะครับ หัวนี้จะเป็นแบบหัวแบบปลายเรียวนะครับสำหรับเอาไว้ดูดตามซอกตามมุมต่างๆของรถนะครับ หรือพื้นที่ที่เราต้องการดูดนะครับ หัวนี้จะสามารถเข้าตามซอกตามมุมได้ดีนะครับแรงดูดค่อนข้างดีนะครับ สามารถดูดฝุ่นได้หมดจดเลยทีเดียวจะเห็นได้ว่าสามารถดูดพวกเม็ดทรายพวกเศษดินเข้าไปได้ด้วยนะครับ ตามพรมรถครับที่ติดรองเท้ามามาเริ่มในส่วนหัวที่สองกันครับ ซึ่งหัวนี้จะเป็นแบบกว้างเนาะ มีแปรงอยู่ที่ด้านปลายนะครับ เหมาะสำหรับดูดตามพรมนะครับนะครับ ตัวแปรงนะครับก็จะช่วยกวาดพวกเศษดินเศษทรายให้เข้ามาในหัวดูดฝุ่นได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็จะช่วยกวาดออกจากพรมได้ครับ หรือว่าใช้ดูดตามมุ้งลวดที่ประตูบ้านก็ได้ครับจะสังเกตได้ว่าดูดได้ค่อนข้างเกลี้ยงเลยทีเดียว ที่ตัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ก็จะมีเป็นระบบ Cruise Control นะครับ หรือว่าเป็นตัวล็อกคันเร่งนั่นเองนะครับ ในเวลาที่เราใช้งานนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องกดตัวคันเร่งไว้ตลอดเวลานะครับ เพียงแค่เรากดคันเร่งค้างไว้นะครับ แล้วกดปุ่มด้านบนนะครับ คันเร่งก็จะล็อกทันทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเรากดคันเร่งอีกทีนึงนะครับ เครื่องก็จะดับนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว โค้ชไมเคิลขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ